คนสายตาสั้น หนึ่งพัน บอกเลยว่าใช้ชีวิตลำบากมาก เขาจะมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ ทุกอย่างจะเบลอจะเห็นเป็นแค่เงาเงาเป็นรูปทรง แต่ว่าไม่ได้เห็นรายละเอียดชัดเจน ไม่ได้เห็นว่าวันนี้คนข้างๆเราแต่งหน้าแบบไหนทาลิปสติกแบบไหน คือมันจะเห็นแค่ภาพกว้างรายละเอียดที่แบบมันเบลอๆแต่มันจะไม่ได้ชัดเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ยืนในระยะ ยี่สิบ เมตรแบบเนี้ยเราก็ไม่เห็นแล้ว ขนาดเขาจะชู หนึ่ง นิ้ว ชู สอง นิ้ว ชู สาม นิ้ว เรายังต้องเดาเลยค่ะว่า เอ้ย อันนี้มันคือชูกี่นิ้วกันแน่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่าสายตา หนึ่งพัน เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเบลอมากแล้ว ใช้ชีวิตยังไงก็ลำบากแน่ๆ ถ้าไม่มีแว่นหรือว่าไม่ได้ทำเลสิก ซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่เรารู้มา คนที่สายตา หนึ่งพัน แล้วดวงตาเขาสามารถที่จะทำเลสิกได้ ส่วนใหญ่เขาก็จะทำเลสิกกันกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่บางคนไม่สามารถทำเลสิกได้จริงๆ อย่างเงี้ยก็ต้องพึ่งแว่นตา เพราะฉะนั้นแว่นตาสำหรับคนค่าสายตา หนึ่งพัน แนะนำว่าให้เลือกกรอบแว่นที่มีน้ำหนักเบา ให้เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วสบายตามากที่สุด ส่วนเลนส์แน่นอนว่าคนค่าสายตา หนึ่งพัน ก็ต้องใช้เป็นเลนส์ย่อบางอยู่แล้วค่ะ ไม่งั้นมันจะหนามากแล้วมันจะหนักมาก ถ้าเราใส่เราจะรู้สึกว่าเราเมื่อยตาปวดตาแน่นอน เพราะฉะนั้นก็เน้นให้น้ำหนักเบาไว้ก่อน เราจะได้ใส่ติดตาได้ทั้งวัน รู้สึกว่าใส่แล้วสบายตาค่ะ